สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Isuzu แบบรุ่นค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็ให้ช่างแฟรงค์สะเดาะเปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ประตูเปิดได้แล้ว เดี๋ยวต้องมาทำดอกกุญแจกันค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าบอกว่าประมาณปี 199 อะไรสักอย่างจำไม่ได้ว่าแบบ 19 เท่าไหร่นะก็ตัวนี้ไม่มีชิปนะคะ ไม่มีชิป immobilizer เนื่องจากแบบเป็นรถแบบรุ่นค่อนข้างนานแล้วนะคะ เช็คเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวขึ้นดอกกุญแจกัน ตอนนี้ช่างแฟรงก์ก็กำลังวัดขนาดของตัวกุญแจนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดแล้วเราก็จะเอาพวกดอกกุญแจอะไรพวกนี้นะคะ มาตัดให้มันได้ขนาดกับตัวล็อกตัวนี้ค่ะ อันนี้ช่างแฟรงค์นะคะ ก็กำลังทำดอกกุญแจ
ดวงใจดวงใจ เออ
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมเดินหาเจอผมเอาแบบคืนไว้เนี่ยเดินเต้นพวกหมดเลย
<laughs> ใช้งานได้นะคะ สตาร์ทติดลองล็อกกดล็อกประตูให้หน่อย
ของนะ
ล็อกประตูยังล็อกได้อยู่ไหม
ก็ได้อยู่
โอเค อันนี้คือล็อกนะ แล้วก็อันนี้คือปลดล็อก โอเค เสร็จเรียบร้อย สตาร์ทติด ดับเครื่องได้แล้ว โอเค
หนูต้องอด